วันนี้จะมาให้เทคนิคการกินอาหารให้สุขภาพดียังไงที่ใช้ได้ทุกช่วงวัยค่ะ แต่ละวัยเนี่ยมีความต้องการพลังงานที่แตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่เขาต้องการเหมือนกันนั่นก็คือสารอาหารหลักสารอาหารรองนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ พลังงานที่แตกต่างกันในแต่ละวัยแตกต่างกันยังไงบ้าง วัยเด็กมีการเจริญเติบโตเยอะ เพราะฉะนั้นเขาต้องการพลังงานสูงแน่นอน วัยผู้ใหญ่ เริ่มทำกิจกรรมน้อยลงและไม่ได้ออกไปวิ่งเล่นเท่าเด็กๆแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีการเจริญเติบโตเหมือนเด็กๆแล้วด้วย เพราะฉะนั้นพลังงานที่ต้องการเนี่ยก็จะลดลง สังเกตง่ายๆ ช่วงเด็กช่วงวัยรุ่นเรากินได้เยอะเนาะ พอโตขึ้นมากลายเป็นว่าเฮ้ยเรากินเท่าเดิม น้ำหนักเราเพิ่มขึ้นหรือเราอ้วนง่ายขึ้น อาจจะเกิดจากการที่เราใช้พลังงานน้อยลงนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เหมาะสมแล้วก็สิ่งที่ค่อยๆปรับได้ก็คือลดปริมาณอาหารที่เราทานลงเพื่อให้น้ำหนักเราเข้าสู่เกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นค่ะ แล้วสารอาหารอะไรที่เราต้องการบ้าง อย่างแรกก็คือคาร์โบไฮเดรตเป็นพลังงานหลักของร่างกายเนาะย่อยแล้วดูดซึมเป็นน้ำตาลกลูโคสนั่นเองค่ะ แล้วก็โปรตีนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเจริญเติบโตเลยเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็เป็นส่วนประกอบของอวัยวะต่างๆในการทำงานของร่างกายให้มันมีประสิทธิภาพแล้วก็สมบูรณ์นะคะ ไขมันตัวนี้ก็ให้พลังงานเหมือนกันแล้วก็ช่วยละลายวิตามินบางชนิดที่ละลายในไขมัน ตัวเนี้ยมีความพิเศษกว่าโปรตีนแล้วก็คาร์โบไฮเดรตตรงที่เขามีพลังงานสูงกว่าโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตถึง2เท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ อาจจะลองดูปริมาณของไขมันให้เหมาะสมนิดนึง ไม่มากจนเกินไปแต่ก็ไม่ใช่ไม่ทานเลยนะคะ ในกลุ่มต่อไปก็คือวิตามินแล้วก็แร่ธาตุกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้ให้พลังงานแต่ต้องการน้อยๆเพื่อการทำงานที่เป็นปกติของร่างกาย หาได้จากอาหารทั่วไป โดยเฉพาะผักและผลไม้นั่นเอง และอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากจะเสริมให้ค่ะนั่นก็คือใยอาหารมีความสำคัญกับการทำงานร่างกายมากๆแล้วก็ช่วยให้ระบบย่อยระบบขับถ่ายเนี่ยมีสุขภาพดียิ่งขึ้นค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของน้ำนั่นเอง ทุกคนต้องดื่มน้ำเพราะว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยน้ำเยอะมากๆและดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมนะคะ ปริมาณที่เหมาะสมสำหรับเด็กอาจจะอยู่ที่ประมาณ1ลิตรครึ่งถึง2ลิตรแล้วก็พอโตมาวัยผู้ใหญ่อาจจะอยู่ที่2ลิตรถึง2ลิตรครึ่งค่ะ บางคนอาจจะยังคิดไม่ออกว่าเฮ้ยแล้วเรารู้แหละต้องการคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันวิตามินแร่ธาตุแล้วก็น้ำแล้วเราจะกินยังไงล่ะวันนี้เรากินครบหรือยังล่ะวันนี้ก็มีเทคนิคมาให้ค่ะนั่นก็คือให้สังเกตจานอาหารของเราในจานให้แบ่งออกเป็น3ส่วนประกอบไปด้วยผักผลไม้ เนื้อสัตว์ ข้าวแป้ง แล้วก็นม 1 แก้ว หรือปริมาณ 200 ml ค่ะ สัดส่วนในการแบ่ง 3 part นี้นะคะ ครึ่งจานจะเป็นผักและผลไม้ ส่วนที่เหลือจะเป็นข้าวแป้งแล้วก็เนื้อสัตว์ในปริมาณใกล้เคียงกันค่ะ อย่าลืมดื่มนมอีก 1 แก้วนะคะสำหรับผู้ใหญ่แนะนำว่าดื่มนมวันละ 1-2 แก้ว และในวัยเด็กค่ะ ดื่มนม 2-3 แก้วต่อวันค่ะ